รถ Isuzu NLR หนึ่งสามศูนย์ เคลมมอเตอร์พัดลมให้ตามประกัน
อ่ะประกอบกันครับประกอบ จะได้ใส่ละ อ้าวใส่เลยใส่เลย อ่ะ เก็บ นะก็อะไรมาตรฐานเหมือนกันนะฮะที่เปลี่ยนให้ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะเก็บ อ่ะ อ่ะเตรียมใส่ เทสงานรีเลย์เสียเปลี่ยนรีเลย์ให้ด้วย รถสี่ล้อ Isuzu เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ งานเคลมพัดลมแล้วก็เคลมรีเลย์ให้นะฮะเคลมรีเลย์ให้ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขตรงนี้นิดนึง เนี่ย เดี๋ยวเจาะเนาะเอาสว่านมาเจาะแล้วก็ใส่น็อตเกี่ยวปล่อย เสียงดังนะฮะรถวิ่งเสียงดัง นะฮะ อ่าเรียบร้อย เนาะ โอเค คราวนี้ก็ นะแน่นหนาละ อ่ะปิดฝารีเลย์ เอาฝารีเลย์มาปิดเลย เปลี่ยนให้เรียบร้อยเข้าด้านหลังก่อน
เขาด้านใน
ด้านหลังด้านหลังตรงนี้ก่อน
เบอร์อย่าง
เข้าด้านหลังก่อนแล้วถึงจะกดด้านหน้าล็อกอยู่ด้านหน้า
น็อตมันไป
ด้านหลังเขาลงยัง ห้ามมาได้เอาออกมาก่อน ใส่ด้านหลัง อ่าถ้าด้านหลังลงแล้วกดเข้าไปเลยกดลง มันรุดแล้วนะ
เน้นครับ
โอเคเรียบร้อย ก็ เคลมพัดลมให้นะครับ พัดลมเสีย accident นะ accident ดีที่เจ้าของรถโทรแจ้งแล้วก็ นำรถเข้ามาตรวจเช็คนะครับต้องขอบคุณมากๆนะ นะ ก็ทำดีทำละเอียดที่สุดนะฮะแต่พออะไรมันมีปัญหาเราก็ต้องรับประกันและเปลี่ยนให้ นะครับสายที่เปลี่ยนก็โอเคนะครับยังยังโอเคอยู่ ไม่มีคราบรั่วคราบซึมนะ ช่างกำลังเร่งมือประกอบ ตัวพัดลม อันนี้เก็บงานรายละเอียดให้นะครับเก็บงานรายละเอียดที่สังกะสี หลุดนะฮะหลุดออกมา เดี๋ยวได้ติดเครื่องลองแล้ว เทสการทำงาน รถสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ นะครับ เข้าเคลมมอเตอร์ ตอนเลขไมล์ สี่แสนห้าหมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตร แอร์ตัดต่อเป็นปกตินะครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงานพัดลมทำงานแอร์ตัดนะครับ โอเคนะครับ น้ำยาเต็มนะครับ แอร์ตัด คอมทำงานนะครับแอร์ตัดปกติทุกอย่าง นะครับ แอร์เย็นเป็นปกตินะครับ ในห้องนี้ก็ตอนนี้ ยี่สิบแปดจุดเก้า ลมเย็นออกมาได้ สองจุดเจ็ด นะฮะ สองจุดเจ็ด องศา ครับรถเย็นพร้อมใช้งาน นะครับเคลมให้พัดลมนะฮะเพิ่งติดเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนไป นะเพิ่งเปลี่ยนพัดลมไป เจอปัญหานะครับของใหม่ของแท้บางทีก็มีปัญหาได้นะครับ ใครซื้ออะไรออนไลน์มาก็ ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ ของแบบนี้เกิดขึ้นได้เสมอ แต่ถ้าซื้อที่เราเปลี่ยนที่เราเราเคลมให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายครับ แอร์เย็น สองจุดห้า ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที สามสิบเจ็ดนาที แอร์เสร็จพร้อมใช้ครับตั้งนาฬิกาอะไรให้เรียบร้อยทุกอย่าง พัดลมก็ แรงได้เต็มที่ ครับ เนาะ มีส่วนอย่างครับเพื่อนนะมาเดียวเนี่ย อ่ะเรียบร้อย ยิ้มเอาใจช่วยทุกคนเนาะ ยิ้มบอกยิ้มขอมีส่วนร่วม นะยิ้มขอมีส่วนร่วม เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวสายฮัดเนี่ยรำคาญมันยากมาก
ใช่ไหม อ่ะเรียบร้อยนะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์
ชุดนั้นมัน
ก็ พร้อม เคียงคู่ช่างเคียงข้างคุณ ยิ้ม เนาะ